เต้นหลายหั้นนะที่แบบ
ครั้งแรกใน
สาวสุวังเมื่อคืนนี่ก็ยังนอนบ่หลับเด้
ป้าแม่นบ่อีหล่ะ
โดย
ป้านอนจนบ่หลับว่าซั่นเพิ่น
ผมตาจนดำ
เพิ่นแบบตื่นเต้นตื่นเต้นนะนะ
โอ้ตื่นเต้น
สิได้ไปอ่าเที่ยวที่
อืม
แต่ละเทื่อก็บ่าวไชโยก็พาไปแต่ขอบเขตนั้นนี้ซื่อเพราะว่าเพราะว่าตรงๆเราก็งบประมาณเราบ่หลายแล้วก็
อ๋อ โดย โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลยบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเฮาเนาะก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าพบพ้อกันมื้อนี้ก็อยู่ไร่อยู่นาเนาะผู้แต่งตัวก็สิแปลกๆแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มื้อนี้เนาะก็ เป็นมื้อที่ว่าข่าวดีก็แม่นเนาะแล้วก็สิเป็นข่าวบ่ดีทั้งตู้แม่ลูกสิไปป้าลาวเนาะ <laughs> โดยก็คือมื้อนี้ทั้งสาวมุกดาก็สิได้เดินทางลงไปฝั่งไทยเนาะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะที่ว่าบ่ได้แจ้งคลิปล่วงหน้าก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้ามาเป็นกำลังใจ และก็ ไปเห็นสาวมุกอยู่ไสก็ทักในเด้อ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะอ่าจุดหลักก็คือทั้งสาวมุกดาก็สิไป ราชบุรีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขากลับมาก็สิ อยู่กรุงเทพเนาะ โดยก็คือตอนนี้ก็กล้าเกียมอ่านี่ก็มาสั่งอำลาแม่เนาะอ่าว่าคือสิไปหลายมื้อนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะไปก็บ่กี่มื้อเนาะแล้วก็กลับมาเดี๋ยวสิไปบอกลาแม่ก่อนเพิ่นอ่าลาแม่ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยโดยตอนนี้ทางรถเฮากระถ่าอยู่เนาะ
โอ
โดยอ่าส้บายดีเด้อทางตู้แม่เนาะ
ยสำบายดีโดย
อ่าเป็นได้บ่คะ สิได้ไปไทย
สิได้ แม่นโอ้ยดีใจสมุกเลย
อ่า ดีใจเนาะ
ตื่นเต้นแม่น
โดยว่า
เอาเคยไปแต่เก่ามีแต่
แม่ว่าผักเมน่ะเด้อ
<laughs> นี่ของฝากเพิ่นว่าซั่นเนาะ
โดยโดยเนาะ
อ่า
ฝากได้
เด้อ
อย่างนี้เราสมมุติเพิ่นได้
ว่า ตู้แม่เราก็คือสิบ่เศร้าปานใดดอกเพราะว่าเฮาไปก็ฟ้าวมา
เนาะโดย เป็นหวัดแน่
เข้าไปเข้ามาเลยเอ้ย
โดยก็
เจ็บคอ
โดย
แม่อยู่คนเดียวซับ
<laughs> ก็ไปประมาณวางสี่ห้ามื้อเนาะกะว่าเนาะก็โอเคซะก็มีแต่ว่าแม่เพิ่นอยู่ผู้เดียวก็เบิ่งแยงดูแลตัวเองเนาะ
โดยโดย
ฟืนไฟก็บ่ต้องปิดเด้ออ่าเปิดไว้เลยอ่าแล้วก็ นอนก็ให้มีสติเนาะระมัดระวังเพราะว่า
โดยโดย
เถียงนาก็อยู่ป่าแน่เพราะว่าอยู่ผู้เดียว
อืม
โดยบัดนี้ลูกเต้าก็บ่อยู่
ก็มีหลายดอกสมุกเลยเพราะว่า
ฮะ
เพิ่นก็อยู่ใกล้ๆกันอยู่เถียงติดๆกันนี่แหละ
อยู่ใกล้อยู่ก็แต่ว่าก็
แม่น
ไก่เถียงลุงเด้
โดยก็ยังอุ่นใจนำเพิ่นเนาะ
โดย แม่น
โดยเอาถ้าจังซั่นก็ทางเพิ่นท่าแล้วเนาะตอนนี้เนาะทางลูกก็สิได้ขอตัวลาแม่อยู่นี่เด้อ
โดย เด้อ
เออ <laughs> กอดกะคักนะกว่าว่าท่าจักกะ
เอาสมุกเจ้ามาเลย
เด้อ อ่ะ
อ่าฮะ
อ่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ สิได้ลาตู้แม่เพิ่นกะ
เอ้
คิดฮอดเด้อดูแลตัวเองเนาะกะ
ย สิโดนได้ลูกเอ้ยนี่สิฮอดได้
เด้อ อ่อนเนี่ยเพิ่นจะได้ของฝากได้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อยากได้ของฝากแล้ว
เลย
โดยอ่ะก็มีแต่ว่าติดตามเบิ่งตอนอยู่ไทยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เป็นครั้งแรกที่ว่าได้อ่ะไปเที่ยวเนาะหรือว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นให้โอกาส โดยป้าซาบานี้เนาะพ่อแม่พี่นะอ่าพ่อแม่พี่น้องบ่เป็นการซักซ่าเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็
เดี๋ยวเราเป็นผ่า มึงน้องมึงนุ่งยึดเจือได้ลูกเอ้ยไปนะ
เพิ่นก็ ท่าเนาะโดยก็ไปหาคนน้องดาวก็อยู่สวรรค์เนาะเพิ่นถ่ายอยู่สวรรค์นี่ก็
เพิ่นกำลังหุ่มเครื่องเพิ่นว่า
โดย
สิมีอ่าทางน้องสมหวังวาวไซโยเนาะ
กำลังหุ่มเครื่องขาว
อืม
ไปะมานี่ป้าทายตอนนี้เพิ่นก็ถ่ายอยู่ โดยอ้าวลาพ่ออ่าพ่อแม่พี่น้องเนี่ยเด้อตัวแม่เด้
โอ้เซิร์ฟสบายดี
อโดยเนาะโดย ไปพ่อแม่พี่น้องเลย
อ๋อ นี่คือคอนเดอร์สมุกนี่เนาะ
ไปรถมาบ่ มากับทางอ่าน้องสมหวังเพิ่นนำเนาะ
โดยเนาะ
เดินทางไปนำกันเนาะแล้วก็ทางบาไซโยสะเพอรถเฮาสบายดีเด้อ <laughs> โดยอ่าโตผู้น้องสมหวังก็แต่งตัว
โดย
บ้านใจอยู่บ้านอยู่
บ่งามๆโอ้ <laughs> กำลังว่าสิเดินทางออกเนาะ
แม่น
ป้าสาบ่เป็นการซักซ่าเสียเวลาเนาะก็ติด
ไปพ่อกันอยู่พูดไหนเนาะ
โดย <laughs> ป้าป้าป้าขึ้นขึ้นโดยอ่าเธอสี่คนเนาะลงจากบ้านไปเอาน้องดาวอยู่สวรรค์
มันต้อง
อ่ะ
ซื่อๆบ่
โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ถือว่ามุ่งหน้าเขามาใกล้ซอดตัวเมืองสวรรค์แล้วเนาะอ่าตอนนี้ก็ทางน้องดาวเพิ่นก็ถ่าอยู่พุ่นแหละอ่าใกล้ใกล้สวรรค์เพิ่นว่าเนาะ
เออมุกดา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาถามความรู้สึกทางหลังกันก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าโดยอ่าสวัสดีอีกเทื่อหนึงเด้
โดยสบายดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อ
สบายดีเด้อ
อโดย
พ่อแม่พี่น้อง
ทางอ่าบ่าวไซแล้วก็ทางน้องสมหวังเนาะ
โดย
อ่าความรู้สึกเป็นจังไดตอนนี้ให้น้องล่ะ
โดย
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น <laughs> อ่า
สิได้เห็นทะเลแหละ
แม่น
สิได้เห็นทะเลแต่ก้าวได้ซะ
โดย บ่เคยเห็น
เคยเห็นแต่น้ำคลอง
แม่น เคยเห็นแต่น้ำคลอง
เด้อ กับกับทะเลธรรมชาติบ้านเฮาอันนี้ว่าถ้าน้ำท่วมอันนี้
บ้านฮะ
<laughs> โดยอันนี้ก็ อ่าเป็นครั้งที่เท่าไหร่น้องไปไทยนี่เหรอ
เป็นครั้งที่สาม
โอ้บ่าวไซได้ซะ
ที่เราได้ไป
อ่าเป็นครั้ง ที่หกก็ว่าได้เนาะ
โอ้หกนี้บ่
อ่า แม่น
โอ้หลายอยู่อ่า
หกเพราะว่าเราก็เคยไปเฮ็ดเวียกอยู่พู้นหั้นนะก็เฮิงเติบ
โอ้
ก็ เที่ยวไปเที่ยวมาแหละเนาะเพราะว่าคิดฮอดบ้านมายามบ้านแหน่ก็นะ
อ่า <laughs> โดยบ้านเกิดเมืองนอนเนาะ
แม่น
อ่าไปเฮ็ดเวียกนี่คือเฮ็ดงานหยังอยู่พุ่นน่ะ
อ่าเป็นพ่อครัวเป็น
โอ
เป็นอะไรเชฟบ่
้ เอาแล้ว
ภาษาบ้านเพิ่น
เนาะได้เป็นเชฟแล้วว่าถ้าสมมุติว่าขอลองชิมฝีมือเพิ่นเนาะอ่า
แม่น อันน่ะบ่าวไชโยเฮ็ดอ่าเป็นอ่าร้านอาหาร
<laughs> เอา
หากผู้ใดที่ได้กินแล้วก็บ่เคยกลับมาจักเทื่อ
แม่น
ไปเลยเหรอ
<laughs> ไปเลย
ไปเลยเนาะ
ได้กินเลยได้ลองรสชาติเลยไปเลย
ไปเลย
กลับมาเลย
บ่กลับมา
แซ่บเลยจนเตลิดด้วยเด้
ส่วนหลายมันสิบ่คืออาหารบ้านเราเดะเพราะว่ามันเป็นอาหารประเภทอ่าน้ำ
เด้อ เอา
มีแต่น้ำมันหั้นนะอาหารอ่าจีนเนาะ
เอา
อ่าผัด
โอ้
คั่วอ่า ทอดไปซั้นนะ
เอาเป็นพัดเป็นขวาหลายกว่าเนาะอ
แม่นื
ม
ก็ไปเฮ็ดก็ เกือบจักปีเดะไปเฮ็ด
โอ้แล้วหลังจากที่ว่ามาไทยนี่ได้จักอันนั้นแล้วนี่จักปีจักเดือนละแต่โดนเติบแล้วบ่
มาแต่ไทย
มาแต่ไท
คือหากะเห็นเนาะ
มาแต่ไทยนี่บ่
แม่น
หาก็มาเดะ หาก็มาได้ อ่า สามเดือน
โอ้ว่าอยู่เพราะว่าแต่ก่อนก็บ่ค่อยเห็นเนาะหากะเห็นว่าซั่นเนาะ
แม่น หาก็มาได้สามเดือน
ไปไปไกลสุดนี่คืออยู่ไสนี่ไปไปเฮ็ดงานนี่
เฮ็ดงานบ่
แม่น
อ่า อยู่สีลมศาลาแดง
โอ้แล้วซาดบ่ฮู้ <laughs> แล้วสิถามเพื่อหยังเนาะ
เคยแต่ได้ยินเนาะ
แรกเนาะ
อ่า ก็ก็เพื่อ เอฟ ซี เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แม่น ลางเทื่อ
เอฟ ซี เพิ่นรู้
เอฟ ซีทางอ่าสาวมุกดาวันเพิ่นอาจจะรู้
โดย โดยทางสาวมุกดานี่มึนตึ๊บ <laughs> เคยฮู้ฮู้แต่อันชัยภูมิกับจัตุรัส <laughs> เคยไปแต่จุดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แถวนี้ครับเป็นเขตแถวอีสานแล้วเนาะ
อ่า
อ่า ก็คือ
โดย
อั่น สีลมศาลาแดงนี่คือเป็นใจกลางกรุงเทพเลย
โอ้แม่นบ่
แม่น
โดยก็
เพราะว่า รายใช้รายจ่ายก็แพงแหน่อยู่หั้น เพราะว่า
อ๋อ
มันเป็น อั่น จุดสุมของ อ่า ต่างประเทศอยู่ แล้วก็
อ๋อ
อ่า
เป็นจุดท่องเที่ยวก็ว่าได้เนาะ
ท่องเที่ยวก็ว่าได้
โดยแล้วอันเงินเดือนก็คือสิแพงคือกันเนาะ <laughs>
เงินเดือนก็ อ่า ขออนุญาตเว้าเด้อ อ่าก็หมื่นปลายเองพ่อแม่พี่น้องหมื่นสอง้เงินเดือน
โดย โอ กิน
แต่ว่ามันดีอยู่บ่อนเดียวก็คือเราได้กินข้าวกินน้ำ แล้วก็บ่อนอยู่เพิ่นให้อยู่ฟรีเบิด
โอ้มันดีบ่อนนี้เนาะ
แม่นมันดีบ่อนนี้
อาแม่นๆๆ
แล้วก็อาหารการกินก็คือเพิ่นอยู่ขึ้นกับเพิ่นเบิดนะ
โอ
ค่าน้ำค่าไฟเพิ่นออกให้เบิด
้ โอ้ดีอยู่ซั้นเนาะอา
แม่น แต่ว่าบ่าวสิอยู่เฮ็ดเวียกนี่คือ อ่า เฮ็ดเวียกแต่บ้านเราก็หกโมง เข้าเฮ็ดเวียกน่ะหกโมง
โดย
ไปเลิกพู้นใด อั่น สามโมงเช้าพู้นใด
ว้าไปพักผ่อนช่วงเวลาใดซั้นนี่ <laughs> ว้าพักผ่อนน้อยกว่าเฮ็ดเวียกอีกเนาะอ๋อเวียกคือว่านี่พังเว้ากันทรงหนักอยู่
นอนกลางวันนี่เดะ แม่น มันมันดี มันดีแนวหนึ่งบัดเสียแนวหนึ่ง
โอ้
เสียก็
ได้อย่างเสียอย่าง
แม่น ก็เสียก็แบบ อ่า สุขภาพเราเองนี่แหละเนาะ เพราะว่านอนดึกมันก็ทรุดโทรม
แม่น พักผ่อนบ่เพียงพอนำโดย
แม่น
ถ้าคือผู้ใดอันบ่อันนั้นแน่นอนนั่นเคยนอนกลางคืนนะสมมุติมานอนตอนเว็นนี่แม่นนอนบ่หลับ
โดย ยากยากเนาะอ
แม่นเดะ
แม่น
อ่า นอนบ่หลับ
า
ว่ายากอยู่อยู่
อีหลี
โดยโดยโดย
เพื่อชินเคยก็ประมาณอาทิตย์พู้นแหละ
อา <laughs> โดย
เพื่อเราสิมาอันว่าปรับเพราะว่าเราเคยนอนกลางคืนนะสมมุติ
อืม
มานอนตอนเว็นนี่บ่าวถาเคยถึกมาแล้วนะ
แม่นบ่
แม่นบ่าวถาเคยไปเฮ็ดงานอยู่อยู่ตลาดบางกะปิ
อ๋อ
นอน นอนไปวันนี้สมมุติเอ้ย
<laughs> โดย
ไปเฮ็ดงานกลางคืนมานอนตอนเว็นวันนี้
นอนหลับอยู่บ่ตอนนั้น
นอนบ่หลับนอนจั่งใดก็ซื่ออยู่บ่หลับ
โอ้มันมาเราเราบ่ชินเคยกับสถานการณ์เนาะมันก็ยากยากได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น แม่น ถ้า
โดย
มื้อมื้อที่สองเราจั่งนอนหลับเพราะว่าเรา
อ๋อ
เราเมื่อยแรงอะนะ
อาๆๆโดย
เพราะว่ามันสิเอามาแล้วเรายังบ่ชินเคยหั้นแหละ
โดย
แม่นถ้าเราชินเคยแล้วก็บ่เป็นหยังเพิ่นนี่บ่เป็นหยังพวกเพิ่นเคยอยู่ก่อนน่ะ
โดย อ๋อ
ชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงเพิ่นก็นอนได้ก็
โดย
เพิ่นไปเฮ็ดเวียกต่อ
อื
ถ้าเรานี่ต้องนอนเต็มอิ่ม
ม แม่นแหละอา โดยเนาะบัดเดี๋ยวกลับมาถามทางหลังอีกกันก่อนเนาะ
<chuckles>
เกี่ยวไปเกี่ยวมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าณทางน้องสมหวังนี่เคยไปเฮ็ดงานอยู่บ่อีหล่ะหรือว่าเคยไปแต่เที่ยว
ยังบ่เคยไปเฮ็ดงาน เคยไปแต่เที่ยว
ไปแต่เที่ยวเนาะเที่ยวแถวใดล่ะ
โดย แถวใกล้ใกล้เราแหละมุกดาหาร
อ๋อมุกดาหาร
โดย
ยังบ่
มุกดาหารไปอยู่อันแถวใดก็อีหล่ะ
ก็สิบอกจั่งใดบัดนี้ <chuckles>
ไปถ่ายไปอันนั้นนี่นะไปเที่ยวนี่เนาะแต่เที่ยว
แถวตลาดอินโดจีนแล้วก็
อ๋อ
อ่าวัดภูพนุรมย์
ใกล้แคมป์ของหั้นเดะ
ไปแนวแถวขอบเขตนี้ซื่อ
อ๋อ อ่า
วัดภูที่อันเดียวไปเห็นนั่นบ่
แบบว่า
แม่นแม่น
โดย
อ่า
วัดภูพระใหญ่ใหญ่เด้
อ๋อป่าตีเฮา
ไปนี่คือแบบไปหา
แม่น
เอฟ ซี นำบ่หรือแบบใด
ไปหลิ้นแล้วก็มี เอฟ ซี เพิ่น อ่า ที่เราได้รู้จักหั้นนะ
อ๋อ
เพิ่นก็โทรทักชวน
โดย อ๋ออ๋อก็ถือว่าดีเนาะก็จั่งใดก็ฝากอ่าทางพ่อแม่พี่น้อง
โดย
เอฟ ซี เนาะถ้าว่าเห็นก็เข้ามาทักทายแหน่เนาะ
ทักทายคือว่า
ก็จุดหมายปลายทางเราก็สิไปอ่าราชบุรีเนาะ
แม่น
โดย
อ่าทางวาไซโยเคยไปบ่
เคยไปอยู่ แต่ว่าไป
โอ้ เคยได้บ่ท่าเอ้ย
เอ่อ ไปก็ไปไกลมาไกลซื่อ เราบ่ได้
เคยขี่รถไกลแล้วเนาะ
อ๋อ
แม่น เราบ่ได้มีโมเมนต์ว่าไปตั้งใจแบบไปเที่ยวแบบซี้
อาๆ ไปเที่ยวเนาะ
โดย โดยเฉพาะหั้นนะ
โด
แต่ว่าอันนี้ก็ตื่นเต้นอยู่นะแบบว่าโอ้มันสิเป็นจั่งใดเดะวะ
ยๆๆ ตื่นเต้นบ่ อา <laughs>
เพราะว่าเราขี่รถกายไปไกลก็แนมเห็นซื่อซื่อมันก็อาจจะบ่ตื่นเต้นปานใดเนาะ
อา
เพราะว่านี่เฮาก็ไปไกลแฮงเนาะ
แบบว่าคือ
แม่น
ถือว่าไกลพอสมควร
คือเรานี่ก็ อ่าสิว่าจั่งใดแบบว่าเราก็บ้านนอกคอกนาเนาะเว้าบ้านนอกคอกนาซะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหาเช้ากินค่ำหั้นแหละเราก็
แม่น โดย
แม่น
โอกาสที่เราจะได้ไปเที่ยวบ่ไปนั่นไปนี่ไปเที่ยวคือคนอื่นเนาะ
แม่น
ฮอดบ่ค่อยมีโอกาสเลย
เว้าสังคม
อาฮะ
ยามเฮ็ดนาก็แม่นเฮ็ดนา
บ่มีเลยบ่ <laughs> เคยมีแต่ไปเที่ยวอั่นบรรยากาศอยู่ทุ่งนาบ่
แม่น โดยคือว่าโอ้ยแบบนี้นี่ยากเลยสมมุติเอ้ย
<laughs> เด้ อยากเนาะ
ถ้าคืออั่นสมมุติถ้าเราไปเนาะ
โดย
ถ้าเราบ่มีเงินจ้างรถมาเฮ็ดแนวใดบัดนี้
ฮะ
เราไปแล้วบ่มีเงินจ้างค่ารถใหม่ซ้ำ
อ้าวยากหยังไปหาล้างถ้วยล้างชาม
ข้อยหาเก็บกระตุกขาย
<laughs> พร้อมแล้วบ่น้องสมหวัง <laughs>
<laughs> พอน้อยนะ
เดี๋ยวล้างจานเอง
ล้างจาน
แถวแคมทางนะสมมุติ
เออ
กระตุกแคม
อ่าหยอกกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะไปนำทางอา
โอ้ย
พอบ่เครียดเนาะ
ก็ เออโดยพอคลายเครียดอา
แม่นไปแล้วโลดเนาะสมมุติโทรหาเพิ่นบ่ติด
เพราะว่า ฮะ <laughs> โอ้ยเจ้าก็ยอมไปซั้นเนาะ
เออ
ตายแล้วข้อยนี่เนาะอาก็
บ่แฮงแน่เนาะสิไปหา
ไปหานอนตามแถวนั้นแหล้วท่าก่อน
ตามแคมทางนั่นแหละแต่ก็พาน้องสมหวังไปเฮ็ดงานเลยเลยเนาะ
โด
หา
โดย
หาสมัครงานไปเลยนะสม
พอได้เงินค่ารถบ่
แม่นพอได้เงินจ้างค่ารถมา
โดยอาเว้านัวหัวม่วนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหยอกแซวกันไปอาและอ่าถามความรู้สึกทางบ่าวไซโยเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นเคยไปผ่านทางราชบุรีเนาะ
โดย
ไกลบ่
ก็ ไกลเติบใดก็เราเลยไปกรุงเทพนี่ประมาณชั่วโมงปลาย
อ๋อโดย
เพราะว่าเราขี่รถนี่อยู่ฝั่งไทยนี่คือแบบเพิ่นจับเวลาได้เดะแบบ
แม่นแม่น
สามสิบก็คือฮอดสามสิบเป๊ะโลด
แม่นแม่นครับ
ก็เลยก็สิเลยหม้องสามสิบเอ็ดอิหยังซี้แหละ
ก็บ่หลายเนาะบ่คือบ้านเราขับไวก็ฮอดก่อน
แม่นก็ บ
<laughs> ฮอดไวเนาะ
บ้านเมือง
เพราะว่าอยู่พุ่นน่ะ
บ้านเมืองเพิ่นสวยงามเดะ
โอ
งาม้บ่โอ
แม่นโอ้ ไปสัม้ผัสนี่แบบก็
โอ้โฮ
บ่นะ
ว้าว
บ่ซ้ำแบบ
ฮะ
แบบนั่นนะสมุก
เออ
ว่าถ้าเจ้าอย่าไปเห็น้เด้อแบบไปเห็นแบบว่าแบบแบบไฟแสงสีน่ะกระโดดเต้นขึ้นน่ะว้าข้อย
โอ ยเนาะ บ่แฮงเนาะ
เจ้าก็เก็บกดได้เด้อ
นี่เพราะว่ามันก็แตกต่างกับบ้านเราหลายเนาะ
โดย
เพราะว่ามัน
การสิเว้าแล้วก็
แม่น
อ่าบ้านนอกเข้ากรุงเนาะมันก็อยากแบบว่าแบบ
แม่น
ตื่นตื่นเต้นนะสมุกเอ้ย
ป๊าในชีวิตนี้แหละ
แม่น แบบ
ข้อยบ่คิดบ่พ้อว่าข้อยสิอั่นได้มาบัดนี้เนาะ
แม่น
อา
เราก็แบบตื่นเต้นหลายหั้นนะที่แบบ
ถือว่า ครั้งแรกในชีวิต
โดย
สาวสุวังเมื่อคืนนี่ก็ยังนอนบ่หลับเดะ
ป๊าแม่นบ่อีหล่ะ
โดย
ป๊านอนจนบ่หลับว่าซั่นเพิ่น
ผมตาจนดำ
เพิ่นแบบตื่นเต้นตื่นเต้นหั้นนะ
โอ้ตื่นเต้น
สิได้ไปอ่าเที่ยวซี้
อื
แต่ละเทื่อก็บ่าวไชโยก็พาไปแต่ขอบเขตนั้นนี้ซื่อเพราะว่า
ม อ๋อ
เว้าตรงตรงเราก็งบประมาณเราบ่หลายแล้วก็
โดย
เราไปก็ต้องรายจ่ายหลายอยู่แล้วแม่นบ่
แม่นแม่นเนาะ
ถ้าเราไป
แม่น
ไกลนี่ค่ารถค่าลางเนาะ
แม่น
แม่น
เพราะว่าไปไกลนี่แฮ่งหลายเนาะ
ค่ารถแฮ่งหลายเนาะบัดนี้เราผัดต้นทุนอ่า
แม่น ต้นทุน
ต่ำ
ต่ำ
อ่าต่ำเนาะบ่มีเลย
ว่าพื้น ขายสมมุติขายข้าวก็สิบสอบก็ได้อยู่มุกดาหารนี่ไปซื่อได้สมมุติว่าไปแล้วก็จ้างรถกลับมา
บ่ได้ค่ารถเนาะ โอ
ครับ
้
ขายข้าวสิบสอบได้สมมุติ
โดยๆอาอาว่าแล้วก็ทางน้องสมหวังบ่ได้สีขาวใหม่ไปต้อน
อืม
เอฟ ซี บ่
บ่ <laughs> มีแต่ขายเนาะ
อา มีแต่ขาย
ขายไปในบุญที่สอง
โอ๊ยตายก็ปีนี้ว่าเรื่องบุญที่สองนะก็เมื่อคืนนี้ได้ไปอยู่บ่
ก็ไปอยู่ไปย่างเบิ่งเพ้ราะว่าเราก็ไป
โอ
เรา เรารู้แล้วเนาะว่าเราจะได้ไปเที่ยวกรุงเทพหั้นนะ
โดย
ก็เลยไปซะเพราะว่าเรามาบ่ทัน
โดย อามาบัดนี้ก็มีแต่เก็บขยะหั้นแหละเนาะ
แม่น
เมี้ยนความสะอาดให้เพิ่นหั้นแหละเนาะอ่าคือสิบ่ทันพ่อแม่พี่
โดย
มาเก็บขยะ
น้องเอ้ย อา
เราสมมุติ
หาเลาะกินลูกชิ้นแหม <laughs> เห็นลูกชิ้นเพิ่นมีแต่ลูกใหญ่ๆเนาะ
โดย อา โดย
โอ้
อ๋อตาสะออนว่าติ
ส่ำ เออส่ำกำปั้นกำปั้นเนาะ
นึกอยู่ว่าม้ากระแตก
<laughs> อาก็ทางสาวมุกดาก็ไปคือกันเมื่อคืนนี้เนาะไปก็รู้สึกว่ามันเป็นนำเอื้อยเฒ่าบ่หรือว่าแนวใดเนาะเอื้อยก็บ่รู้เพราะว่าคือบ่ม่วนบ่ฮึ
อันก็
เลย
ว่าคือกันอยู่บ่
ก็
คนก็บ่อยากหลายปานใดเนาะ
อา
จั่งว่ามันอยากหลายงานซ้อนกันเดะ
อ๋อ
ร้านก็เลยบ่อยากหลาย
แต่เก่านี่อย่าว่าแต่ยังน้อยเนาะหว่างสี่ห้าปีคืนหลังนี่ก็ยังโอเค
บ่เฮ็ดบัตรบ่
โดย
อยู่เนาะยังม่วนอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ฮอดบ่น้องเพิ่นเนาะ
โดย
ฮอดแล้วเด้
อาจะบอกว่าให้โทรหาน้องนะอันน้องให้โทรหาจะโทรอยู่บ่บ่ท่า
ข้อยโทรแล้วเขาบอกว่าเพิ่นมาขายอยู่
อ๋อเพราะว่า
ตลาดหลักแปดเนาะแม่นบ่หาเบิ่ง
ใกล้สิฮอดหนูดาวแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โทรโทรเบิ่งก่อนเนาะแป๊บนึงเนาะ
อาเบิ่งดูเบิ่งดู
อันนี้จ้างให้เธอแม่นบ่
แม่นบ่
เออบ่อนเฮ็ดบัตรแล้วอยู่นี่นะ
อา
เดี๋ยวเราจะถ่ายอยู่ไสแต่ตลาดหลักแปดบ่หรือถ่ายบ่อนเฮ็ดบัตร
ช่วยอยู่บ่อนเฮ็ดบัตรบ่ว่าท่าจะโทรเบิ่งน้องดู
เอออยู่ไสเนี่ยฮอดบ่อนอันหน้าตลาดหลักแปด
อ่ะขยับไปอีกเนาะอื มตอนนี้ก็เข้ามาฮอดสะหวันนะเขตเราแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ตอนนี้ก็ทางสาวมุกดาก็ตื่นเต้นคือกันเนาะบ่ทาได้ซะ
ตื่นเต้นอยู่สมุก
บ่ทาให้ตื่นเต้นกว่าหมู่เนาะ
ไข่จนแตกข่อยนะ
ฮู้ว่าเพิ่นสิไปแล้วก็ไข่ตั้งแต่วานนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
โหได้บ่ทานี่เจ้าเซาอยู่บ่บ่ทา
เสียง เสียงปากยังอันนั้นอยู่นี่
ถ้าสมมุติว่าเพิ่นตืดขึ้นสีแดงนั่นตกรถได้เจ้าน่ะไปต่อได้ข่อยบ่ได้ตกน้ำเจ้าได้
พอเองได้ข่อยเนาะได้กลับมาผู้เดียวข่อยเนาะโอ้ย
หอบกระเป๋าเสื้อผ้า <laughs> ผ่านขึ้นใช่ว่า
เออ
อำลาแล้วเจ้าเออหมดโอกาสเลยแล้วเจ้าเนาะอ่า
แม่นเพราะว่ามื้อเช้านี่ก็ย้าน บ่เช้าเนี่ยสมมุติไป
โดย
เป็นนำเขาอีกเข็มหนึงเมื่อวานนี่เข็มหนึง
เป็นซอง
แม่นกินยากันได้อยู่หกมื้อหนึง
ป้าเจ้า
<laughs> กรอบหนึงเนี่ยสมมุติ
เจ้ากินหลายหลายเด้อเนาะ
สามสามมื้อเดือนติดเลย
อือฮึ
เดี๋ยวนี้ก็ยังบ่เซาก็
กินไส้
โดยอ่า
ได้โทรหาน้องก่อนเนาะบัดนี้เนาะ
โทรหาทางน้องบ่
โทรหาเพิ่นก่อน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถามทางอาอ่ะเริ่มต้นบ่าวทาก่อน
กินบ่ได้เนาะ โดย
เคยเมารถอยู่บ่บ่าวทา
ข่อยนะ
โดย
แต่มา ถ้าเราไปแถวใกล้นี่บ่ค่อยเมาสมมุติเลย
อืม
ถ้าคือไปไกลส่ำนี้ก็ น่าจะ เราก็บ่รู้หั้นนะ
เอา
กับอันว่าบ่กับอันสุขภาพบ่ทาก็ บ่ค่อยนำพอเป็นไข้
<laughs> โดย
แต่ว่าหาก็กินยาก็ไข้แน่
อ
แต่เก่านะบ่ทานั้นร้อยทั้งร้อยไปไกลส่ำใดก็บ่มีเมาสมมุติ
ื ม ปะ โอ้ม่วนอย่างเดียว
แม่น ม่วนอย่างเดียว
ได้ขี่รถว่าติ
แม่นถ้าได้ขึ้นรถนี่ กลางคืนนี่ นอนก็บ่นอนอีกเด้สมมุติ
<laughs> อ่าจะเฮ็ดหยังซะ
เบิ่งไปสุดทาง
โอ้ว่ามัน
แต่ก่อนหั้นน่ะแม่น
โดยคันเทื่อแล้วก็เบิ่งเมืองกรุงเมืองเพิ่นเนาะอ่า
แม่นแต่ก่อนเราเคยไปเฮ็ดงานอยู่บางกะปิเนาะ ไปกับสาวมุกแต่กี้น่ะแต่ก่อนสาวมุกก็
โดย โดย
บ่ได้เฮ็ดงานเนาะเฮ็ดแต่บ่าวทาตอนนั้นเนาะ
โดย
ไปประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะสาวมุกเนาะ ไปประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็
โดย
อันออกจากหั้นมาอยู่ฟาร์มหมู
<laughs> คิดฮอดหมู่บ่
กวด แม่นกวดขี้หมูจนจนฮอดสามปีเนาะสาวมุกเนาะ
<laughs>
โดย
โดยอ่าบัดนี้ก็เป็นครั้งที่เท่าใดเจ้าได้ไปไทยเป็นที่สองแม่นบ่
<laughs> ครั้งครั้งที่สองโดย
ครั้งที่สองเนาะ
ถ้าเทียบไปต่อวัดก็หลายเทื่ออยู่
<laughs> โดยครั้งที่สองเนาะที่ว่าได้มีโอกาสไปไทยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ถือว่าโอ้ดีใจหลายเนาะที่ว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ให้โอกาสเนาะ
<laughs> โดยโดย อืม
ก็เพิ่นก็เว้ามานี่ก็
โดยถือว่าโอ้ยดีใจหลายสมุกเลย
ชวนสักเพิ่นอ่าชวนแบบว่าหรือว่าให้มาเที่ยวเนาะก็ตั้ง่แต่
แม น
เดือนเก้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าทางเราก็ยากเวียกยากงานแหน่เนาะกับฟ้าฝนก็บ่อำนวยเนาะช่วงนั้นเนาะ
โดยโดย แม่น
ก็เลยซุมื้อนี้เพิ่นก็ยังชักชวนเพิ่นก็ยังให้โอกาสหมู่เราคือเก่าเนาะ
แม่น
ก็ดีมุกดีใจหลายก็เลยบ่อยากพลาดโอกาส
ก็เลยพากันตัดสินใจเนาะก็เลยว่าไปหาเพิ่นก่อนเนาะ
<laughs> โดย โดยเพราะว่าทางอ่า
ครั้งหนึ่งในชีวิตไปเที่ยว
โดยเพราะว่าคือทางสาวมุกดาก็เคยคิดเนาะพ่อแม่พี่น้องที่แบบว่ามีความฝันว่าอ่าเห็นคนอื่นแบบไปเที่ยวไปนั่นไปนี่ช่วงเวลาที่เพิ่นว่างเนาะนั่นนี่พาครอบพาครัวไปเที่ยวคือเราก็เคยคิดเนาะว่าโอ้อยากไปเนาะคือเพิ่นเด้เนาะคือสิมีความสุขเนาะสักครั้งในชีวิตเนาะว่าท่า
โดย แม่น โดย
โดยว่าท่าก็พาไปแต่ทุ่งไร่ทุ่งนา
แล้วเก่าเนาะโอ้ยไปแต่หาคุดกระปูตามตรงไร่ตรงนา
โดยอะ
อันนี้เข้าเมืองกรุง
โดย
หรือว่าก็เตึกสามมุกนี่ตื่นเต้นแรง
ตื่นเต้นบ่อาอ้าว
แม่น จักสิว่าแนวใด
ก็ช่วงเวลาเราเดินทางตอนนี้ก็ช่วงบ่ายเนาะเพราะว่า
แม่น
ถ้าเราไปไวนะเราไปฮอดพู้นมันสิถูกอ่า
เรา มันสิถึกถ้าเราไปฮอดอยู่
มันมันสิยังมืดอยู่พู้นน่ะ
มันสิแม่นยังประมาณมันสิฮอดประมาณสี่โมงเนาะสี่โมงหรือว่าห้าโมง
บ่ประมาณ
ยังบ่แจ้ง
มันสิมีเที่ยวเจ็ดโมงนี่ก็สิฮอดพู้นก็ประมาณสองทุ่ม
สองทุ่ม
อา
อืม
แต่นี่ก็จองรถเพิ่นไว้อยู่แต่บ่รู้ว่าสิทันหรือบ่เพราะว่าเราก็บ่ได้จ่ายเงินเนาะก็มีแต่ว่าโทรผ่านกันซื่อๆ
โดย โดยโดย โดย
โดยอ่าเดี๋ยวเบิ่งมาถามความรู้สึกทางหลังกันก่อนเป็นจั่งใดน้องทั้งสองเมารถเมาลางอยู่บ่ไปไกล
เมาอยู่
อ้า เมาอยู่ว่าซั่น
เดี๋ยวว่าจะให้บาซิโยลงไปซื้อน้ำอยู่
โอ
สิกินยาวะ
อืม้ โอ้
กินยา
โดย
กันไว้อ้อ
โดยกันไว้
โอ้สิกันล่ะ
ถ้าสมมุติถ้าคือไผบ่เคยไปไกลนี่เมาเลย
เด้อ เมาเนาะ
ถ้าเราไปเรื่อยนี่ไปชินนี่มันไปมันก็ชินแล้วก็บ่เป็นหยัง
ลำบากเนาะทางบ่าวไซเพิ่นเด้เมาบ่นี่ก็
บ่ค่อยเมาปานใด เพราะว่าชินแล้วไป
โอ้ใครอยู่ประคองน้องสมหวังไว้เด้อ <laughs> โดยคัน
โลกมนมน
โดยเมารถนี่ลำบากได้เนาะอ่า
เอา อันนั้นแหล้วเนาะสมมุติ เฮ็ดข้าวเปียกไปนำ
ฮะ
เฮ็ดข้าวเปียกนำไปตาม
เกียมธงใส่ได้เด้อ
เฮ็ดข้าวเปียกตามทางไปนำ
ใครน่ะหวดรถไปแล้วนั่นก็บ่แม่นเนาะมีแต่ซื้อนั่นซื้อนี่ก็ขอถุงน้ำเพิ่นเนาะไว้ใส่ถุงข้าวเปียกอ่าผู้ป้าทางน้องดาเฮาสบายดีอีหล่ะ
สบายดี
ป้าผู้ทางหมู่เพิ่นโดยอีหล่ะสบายดีเด้อป้าหมู่มาส่งบ่ใช้เรียบร้อยแล้วบ่ป้ากระเป๋าเป้ทั้งอองทั้งเป้
ไปจังมือสาวดาว
ไปทำกัน
ไปสำคัญ
เอาขึ้นมาบัดนี้ได้บ่เอาเออนั่งข้างหลัง
โอ้
ใส่กระเป๋าใช่ไหม
สีชมพู
อืมทางอ้ายลงไปซื้อนั่นอยู่รอสักหน่อยอ่านั่งนั่ง
เอ๊ะบ่ปลดบ่เนี่ย สำคัญบ่บ่ปลดบ่อย่าแบบหนัก
อ่าเบิกเดี๋ยวมาถามน้องดาวกันจะได้น้องดาวคืนนี้นอนหลับอยู่บ่
รับอยู่
<laughs> อย่าว่าคือน้องสมหวังว่าซั่นเนาะนอนบ่หลับว่าซั่น
โดย
เขารับว่า
เพิ่น เพิ่นตื่นเต้นแฮงเนาะเออเพิ่นสิได้ไปแล้วเพิ่นตื่นเต้นแฮงเออนอนหน่อยหนึงว่าซั่นอ้าวก็ไว้ไปนอนนำรถเด้อ
อืม ได้นอนหน่อยหนึ่ง
ถ้าจะ
น้องดาวเด้ซะบ่ได้เมารถบ่อีหล่ะ
อ๋อ
บ่แล้วบ่
รถตู้เนี่ยบ่แน่
บ่แน่ <laughs> บ่เป็นหยังขี่รถทัวร์ไป
บ่เป็นหยังมียาแผงหนึ่งเผื่อไว้อยู่
เออหั้นเด
เพลงหนึง
้น้องสมหวังเกียมไว้แล้วเนาะ
เลย
อา
เตรียมมาถ่ายแล้วเนาะ
มีอันติดขมับพร้อม
<laughs> บ่
อันที่คือว่าเราก็เตรียมมาแล้ว
เตรียมมาแล้ว
อ้าวมีแต่เอื้อยซะเนาะบ่ได้เกียมหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอามีแต่หยังก็เผื่อไว้ให้เอื้อยเด้อ
โดยเดี๋ยวจะได้คิดค่าเพิ่ม
<laughs>
บ่หยอกเนาะ
อ่าเพราะว่าทางสาวมุกดาก็แต่ก่อนก็บ่ได้เป็นหยังเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ไปในช่วงมีน้องก็ก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นแนวใดเนาะอา
โดย มันก็สิอาจจะบ่คือกันเนาะ
ร้อน
โดย เออเด้อดีใจบ่อีหล่ะ
โอ้ยซูมไก่ก่อน
บ่บ่ใกล้กล้องเลยบ่ใกล้
เห็นสัตว์ทุกคู่ของคนมาจักเลย
บ่ เกี้ยงไปลอยงามเป็นแว่น
จะไปปรับใหม่เพิ่มบ่
<laughs> ซบแรงไปลอยเนาะเออเออแต่สองสาวมาพ้อกันเนาะเข้าไปในครั้งนี้ก็ชายสามหญิงสองเนาะอ่า
แม่
โดย
อ่าไปนำกันกับ
เอ้ย
เอ้ย
หมู่หมู่เดี๋ยวฮะ
ใส่สองยิงสาม
ใส่สอง
<laughs> คืออยากได้หลายเนาะเออแม่นแม่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยดงเนาะญาติน้องดาวญาติเว้านำเนาะเออชายสองหญิงสามอืมถูกเนาะ
โดย
<laughs> อ่าก็ถือว่าอ่าขอถามแบบหมู่รุ่นเดียวกันบ่หรือใดๆ
แม่น
ผู้ใดเป็นเอื้อยผู้ใดเป็นน้องนี่
ก็รุ่นเดียวกัน
เอาเป็นเอื้อย
เอื้อย
เป็นเอื้อยเอื้อยจักปีละ
ปีนึง
ปีหนึ่ง
เด้อ
แล้วเคยลิ้นนำกันอยู่บ่
ลิ้นตอนยัง
ลิ้นแต่น้อย
อ๋อ
น้อย
ๆ <laughs> มุ่งหมู่ประจำหมู่บ้าน
<laughs> โอ
โดย
้
มักใส่กระโปรงเนาะสองเสี่ยวคนตะกี้สีอันนี้สีเหลืองอันนี้สีบัวได้ตะกี้
อา ว้าโตคิดว่ามื้อเช้ามื้ออันมื้อเช้าสีแลงมื้อแลงสีสิว <laughs> มันไม่ใช่
จำได้อยู่ว่ากระโปรงสีบัวกับสีเหลือง
มื้อเช้าสีแดง จื่อได้อยู่มื้อเช้าสีแดงมื้อแลงสีแหล่ๆเนาะ
เออ <laughs> สีแหลว
โดย
อ้าวตอนเช้าแล้วมันก็สว่างแน่เนาะค่ำมามันก็แหล่พ่อแม่พี่น้อง
โดย
เขาจะตั้งใส่หญ้าให้เนาะตะกี้เพิ่นนะ
เอ้ย เออ เลยเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวถามทางน้องดาวเพิ่นน้องดาวนี่เคยไปไทยอยู่บ่อีล่ะครั้งแรกไหมเนาะในชีวิตเลย <laughs> ครั้งแรกในชีวิตก็ไปอ่าไปเที่ยวเนาะอ่าโดยผู้ทางเพิ่นก็ขึ้นมาแล้วอ้าวๆขึ้นมาขึ้นมาอ่ะโอเคบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ถือว่ามาครบจบเป็นทีมห้อยก็สิได้อ่าขอโตวจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เนาะก็มาติดตามตอนต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่าตอนนี้ก็มุ่งหน้าอ่าใกล้สิฮอดด่านแล้วเนาะ
โอ้สีนี่เฮ้ย เออ โอ้
โดยทางเราก็สิได้ขอ
ย
บันนึงยาค่ะพ่อ
จบคลิปลงเพียงส่ำนี้กันก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาไว้อ่าติดตามกันในคลิปเนาะโดยอ่าสบายดีเด้อทางบ่าวทา
โอ้ยสำบายด
โดยอ่าสีบายดีทางหลังเด้
เลย
อโดย
กำลังกินยา
อ่า อ่ะก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะอ่ะ
ไปมาเด้อ
บ่ว่า เอฟ ซี อยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะถ้าว่าอ่าเห็นทางสาวมุกดาก็ทักทายสบายดีกันแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าตอนนี้ก็จุดหมายปลายทางเราก็อยู่ราชบุรีหลังจากเสร็จธุระมาแต่พุ่นก็ทางสาวมุกดาก็สิได้อ่าอยู่แถวกรุงเทพก่อนเนาะบ่ทาก็สิได้อ่าอยู่นี่ก่อนแล้วก็ค่อยไปธุระต่อเนาะ
หน่อย
ก็สิได้ไปอ่าหาทางอ้ายฮักเรานำโดยเอาจั่งใดก็ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยท้ายนี้ทางสาวมุกดาก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี